อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ้า น้องสาวเนาะวันนี้น้องสาวมารับบริการอะไรกับทางคลินิกครับ
ค่ะ วันวันนี้มาตัดไหมค่ะตัดไหมอ่ายี่สิบเอ็ดวันค่ะสามอาทิตย์ค่ะ
ตัดไหมกี่วันเอ่ย โอเค ครบกำหนดยี่สิบเอ็ดวันทางคลินิกเราก็จะนัดมาตัดไหมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าคืออันนี้เป็นการเสริมจมูกครั้งแรกในชีวิตเลยไหม
ครั้งแรกเลยค่ะเป็นการแบบผ่าตัดศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิตเลย <laughs> ตอนแรกๆอะค่ะ
คือ อ่าแล้วตอนทำตอนนั้นตื่นเต้นไหมครับ
ก็ตื่นเต้นเพราะเราก็ดูจากดูดูรีวิวดูดูที่อื่นอะนะคะที่ที่เคยคิดอะแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยมันต้องน่ากลัวหรือน่ากังวลหรือว่าต้องเจ็บต้องระบมต้องอะไรเงี้ย
อ่าคือก่อนก่อนทำเรามีความกังวลในใจ
ใช่ก็มีความกังวลค่ะ
แล้วพอวันมาทำจริงๆเนี่ยได้เจอคุณหมอแล้วพอหลังจากผ่าตัดไปแล้วรู้สึกไงบ้าง
ก็ความรู้สึกเปลี่ยนไปเลยว่าการทำจมูกหรือการทำศัลยกรรมบางทีมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ
เปลี่ยนไปเลย มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดใช่ไหม อ่า
เพราะว่าและอีกอย่างข้อดีก็คือเป็นคนทำงานทุกวันเราเราไม่ต้องลางานเยอะเลยเพราะว่าลักษณะหลังจากทำไปแล้วอะค่ะเราสามารถทำงานได้ปกติโอเคแต่เราเราไม่จำเป็นต้องเลยไม่ไม่ทำแรงๆอะนะคะแบบแบบใช้ชีวิตปกติสามารถทำงานได้การบวมอะไรไม่ได้ไม่ไม่บวมเลยค่ะคนรอบข้างก็แบบ
อ่า
ผิดผิดคาดเพราะเขาต้องคิดว่าอ่ะเราไปทำมาเราต้องบวมระบวมแบบทำอะไรไม่ได้พักฟื้นนานแต่
แสดงว่า
แต่อันนี้ก็คือถือว่า
ใช่ไหมแสดงว่าคนรอบข้างนี่เขาก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์เรื่องศัลยกรรมเราเป็นคนแรกในกลุ่มเลย
บวมน้อย ใช่ใช่ค่ะ ใช่เขาก็เลยแบบรู้สึกว่าการศัลยกรรมก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ่าแล้วการดูแลตัวเองหลังจากที่ทำไปนี่มีอาการบวมกี่วันครับ
จริงๆอะค่ะบวมประมาณสามวันนะคะบวมบวมบวมก็ไม่เยอะค่ะ
สามวันก็เริ่มยุบแล้วใช่ไหม อืม
ค่ะก็ใช้
แล้วเขียวเยอะไหม
เขียวไม่เยอะค่ะประมาณเขียวประมาณวันที่สามวันที่สี่
อ่า อ่าก็เริ่มจางลง
ก็จะเป็น จางลงเป็นเหลืองๆก็ พอครบห้าวันก็แกะ
อ่า ที่บล็อกจมูกออกใช่ไหม
ที่บล็อกจมูกออกก็ก็
แล้วรู้สึกไงบ้าง
มีแค่ ก็รู้สึกว่ามีมิติมากขึ้นอย่าก็ถ่ายใช่ถ่ายรูปง่ายขึ้นเลยค่ะหลักๆก็คือหันซ้ายหันขวาก็เริ่มเริ่มเห็นทรงจมูกมากขึ้นเพราะเมื่อก่อนจะหามุมยาก
หน้ามันมีมิติ มั่นใจมากขึ้น ก็จะดูหน้าโครงหน้าได้สัดส่วนมากขึ้นถูกไหมครับของเดิมจะดูเป็นโครงหน้าสั้นเนาะเดี๋ยวเรามาดูรูป before กันดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเอ่อแท็บเล็ตนิดนึงจ้าอ่าเดี๋ยวเรามาดูหน้าน้องสาวนะครับนี่คือก่อนรับบริการนะครับก็จะเห็นว่าเอ่อด้านข้างเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าส่วนเว้าตรงจมูกเนี่ยสันจมูกไม่ค่อยมีเนาะแล้วก็แต่ว่าคือพอเรา ดูในส่วนของหน้าตรงเนี่ยก็จะเห็นว่าเอ่อโครงหน้าดูสั้นแต่พอเราทำหลังทำเสร็จปุ๊บอ่านี่คือวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะก็ยังมีอาการบวมรวมอยู่ด้วยนิดหน่อยแต่ว่าหนึ่งเดือนก็จะเข้าที่กว่านี้แล้วก็จะดูคมกว่านี้เนาะทางคลินิกก็เราจะนัดหลังจากตัดไหมแล้วก็คือจะนัดอีกทีประมาณสองเดือนนะครับเพื่อมานัด follow กันเนาะอ่ะมีอะไรอยากฝากบอกเพื่อนๆที่กำลังแบบเอออยากจะศัลยกรรมแต่ว่ากลัวนั่นกลัวนี่เยอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็อยากแนะนำค่ะหมอกล้วยค่ะหมอกล้วยแบบ
อืม
มือ มือเบารู้สึกแล้วหมอกล้วยมืออาชีพมากก็คือทำเร็วแป๊บเดียวไม่ทำให้เรารู้สึกกลัว
อืม อ่าใช้เวลาทำไม่นานด้วย
อ่าแล้วก็ ใช้เวลาทำไม่นานเราคลายอ่า
โอกาสเขียวช้ำก็ไม่เยอะ
ใช่แล้วก็เราก็คลายความกังวลนู่นนี่นั่นระหว่างที่เราทำคุณหมอทำเร็วมาก
อ่า
ค่ะแล้วก็ที่คลินิกดูแลดีค่ะมีการให้ยาฆ่าเชื้ออะไรค่ะดูแลแนะนำให้คำแนะนำตลอดตั้งแต่วันแรกจนถึงณวันนี้ค่ะมีอะไรก็ทักไปพี่ๆเขาก็จะคอยตอบให้คำแนะนำโดยที่เราไม่รู้สึกว่าทำไปแล้วเราเคว้งคว้างหรือว้าเหว่หรือเรากลัวอะไรเงี้ยค่ะพี่ๆเขาจะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบให้คำดูแลเราให้คำแนะนำเราก็อุ่นใจสบายใจ
ก็ ถูกทิ้งขว้างเนาะ โอเคเราก็สบายใจเนาะใกล้ชิด ใช่โอเคงั้นถูกนะครับพร้อมทั้งเอ่อใช้เทคนิคการรองปลายเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนหลังหูนะครับแล้วก็เอ่อมีตอนนี้เรามีโปรโมชั่นการเย็บอินเตอร์โดมให้ด้วยเนาะก็มูลค่า
ค่ะ
สามพัน บาทนะครับถ้าเกิดว่าทางลูกค้าเองสนใจเทคนิคอะไรเพิ่มเติมสามารถปรึกษาคุณหมอก่อนทำได้เลยนะครับสวยครั้งเดียวสวยให้จบเนาะก็มาสวยที่ Banana Clinic นะครับโอเคขอบคุณมากจ้า
ขอบคุณค่ะ